เอาละครับ ก็นี้ก็อยู่กับเกมที่ผมเรียกว่าเกมแดกจุดนั่นเองนะครับ ก็เล่นกันเลยครับ ตั้งชื่อเป็น Minecraft นะครับรอบนี้ ก็จะดี เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นมูนนะครับ เพื่อที่จะใช้ skin พระจันทร์นั่นเอง M W O N ปุ๊บ โอเค ใจเย็นใจเย็น มา แดกจุดไม่ได้เลยวะ น่าสะ นะครับ อุ๊บ ฟอบฟอบปี๊บปี๊บโอ้ my god my goodness โอ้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  นะครับ โอ้ my god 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 โอ้ my goodness โอ้ ฮัลโหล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  โอเคนะครับ เกือบตายห่าไป แดกแดกแดกโอ้ยเฮียคน แดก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 อุ้ยฮัลโหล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  เกือบโดนแดกฮัลโหล ทอนะ คุย โอ้ย กูโดนแดกกี่รอบแล้วเนี่ย เอามาครับตานี้ผมกะว่าผมจะตั้งใจเล่นดีๆแล้วนะครับเนื่องจากตายไปจำนวน 3,265 รอบ เอาใหม่นะครับนี้แหละของจริงของจริง รอบก่อนของปลอมรอบนี้แหละของจริงครับของจริงแล้วของจริง มอบ ของจริงของจริง รอบนี้ของจริงเห็นไหมครับผมบอกแล้วรอบนี้ของจริงนะครับ เชโดตามมาไหม ฟาฟาฟานินจาฮาโตริเว้ย ครับตอนนี้เล่นจริงแล้วนะครับตาจริงเอ้ยยาลาไนกะยามา เอ้ยบอกว่ายามามันไม่ใช่ยาลาไนกะนี่หว่ามันตัวเชี่ยอะไรฟ้า งับไอ้เชี่ยจะเด็ก งับที่ผมผ่านได้เพราะว่าถ้าไอ้จุดเขียวๆนั้นมันเล็กกว่าตัวเรานะครับตัวเราจะแตกจะแตก บอกเลยครับว่าตอนนี้ก็จริงแตก โอเคครับตอนนี้จริงแล้วนะครับอันนี้อันจริงแล้วนะครับจริงๆเลยนะอันนี้นะแน่นอนครับอันนี้อันจริง นะอันนี้อันจริงครับอันนี้อันจริงเลยอันนี้อันจริงเลย อันจริงแล้วอุ้ย โอ้ย ไอ้ห่าเมื่อกี้ ไอ้สัตว์ แค้นมึง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เราจะยังไม่ดูอันดับตัวเองนะครับ เพราะรู้ได้ว่ามันไม่เยอะแน่นอน เฮ้ย ไอ้ดี ดี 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 เฮ้ย กูเกมมันนี่ อู้ เอาใหม่นะ เอาใหม่ คุย เอาใหม่นะ เอาใหม่ รอบนี้รอบจริง เออ รอบจริง รอบจริงมันต้องงี้ มันต้องงี้ จุดเยอะงี้ เออ อะไร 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 ดอก ดอกอย่ามา งับ เออ โอ้ my goodness งับ นะ พุ่งมาใหม่ เออ อยากแดก หืม อื้อหือ มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ โอ้โห ซิกแซก เฮ้ย ตรงนู้นจุดเยอะ ตรงนู้นจุดเยอะ เฮ้ย อย่ามา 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 Ghost Rider Ghost Rider หรือเปล่า หรือว่าจะเป็น skeleton นะ แวน เอ้ย จุกวับ อื้อหือ อิ่มเลย อิ่มเลย สถิติสูงสุดของผมคือแต้ม 450 งับ 180 แล้วนะครับตอนนี้ อะไร อะไร เมื่อกี้มันจะแดกกูเหรอ มา มา อื้อหือ อื้อหือ เลี้ยวไม่ได้นะครับ ตอนที่มันงับเราอยู่แบบนั้น โอ้โห เอิร์ธ เอิร์ธ ใจเย็น เอิร์ธ ใจเย็น โอ้โห ประคบหน้า ประคบหลัง ประคบจำ ประจบปั๊ม แยกร่าง เอ้ย ไม่ทันว่ะ รอบนี้ตาจริงแล้วครับ จริงๆ แล้ว เอ้ย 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 รอบนี้จริงๆ แล้วนะครับ อย่า เอ้ย อย่ามา อย่า รอบนี้รอบจริงแล้วนะครับ ไม่โกหกแล้ว รอบจริงแล้ว เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดวงจันทร์ อย่า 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 แล้วพวกกัน ดวงจันทร์เหมือนกัน แล้วเป็นพวกกันนะ อุ้ย อุ้ย ไม่โผล่มาจากไหน มันโผล่มาจากไหน เออ เกือบ มันโผล่มาจากไหนเนี่ย ไอ้พวกนั้น เออ เฮ้ย เซิร์ฟเนี่ย เซิร์ฟ โอ้ my god oh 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 my god โอ้ เชี่ย แม่งยังรอดได้อีกเหรอวะ กูก็ตายห่าไปแล้วแหละ โอ้ย รอดได้อีกเว้ย โอ้ my god อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 อื้อหือ ซิกแซก ซิกแซก ตามมันไป ซิกแซก ตามมันไป ไอ้หน้าแมว ว้าบ ไม่ได้แดก เราพลิ้ว เราพลิ้วไหวดังสายลม งับ โอเคครับรอบนี้รอบจริงเลยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะรอบนี้รอบจริงแล้วนะ รอบนี้รอบจริงแล้วนะครับ รอบจริงแล้วนะ จริงเลยนะครับ รอบเนี้ย นะ จริงเลย ไอ้เหี้ยมันเกมเหี้ยอะไรกูไม่เล่นแล้ว